สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนขั้นตอนการประกอบตัวกางเกงนะคะ ว่ากางเกงจาก EP ที่แล้วคือตอนที่1นะคะ จากกางเกงแบบนี้ที่มันมีจีบข้างหน้าน่ะ อ้อยก็ในคลิปที่แล้วคือ EP 237 ก็คือขั้นตอนการเลาะกางเกงทั้งตัวแล้วก็ขีดแต่ง แล้วเราก็จะเอากระเป๋าของเดิมมันเนี่ยยกมาใส่ตัวนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเย็บตะเข็บ โดยที่เราไม่ต้องเย็บถุงกระเป๋าใหม่นะคะขั้นตอนในคลิปนี้ก็จะมีการสอนว่าเราควรจะเย็บกระเป๋าแบบไหนที่ง่ายสำหรับเราและเร็วสำหรับเรานะคะ แล้ว ก็จะมีการสอนการเข้าตะเข็บข้าง การเข้าขาใน การวัดปลายขาควรทำแบบไหนนะคะ คือเป็นการประกอบตัวกางเกงของตัวนี้นั่นเอง ก็คือจะจบที่คลิปนี้นะคะสำหรับกางเกงตัวนี้นะ ที่อ้อยสอนก็คือมีนี่ตอนที่2ค่ะ ก็ใครสนใจอยากจะเรียนรู้แบบตัวนี้ ขั้นตอนการเย็บกางเกงให้ง่าย และเข้าใจได้ง่ายก็ลองเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ค่ะ วิธีทำกระเป๋านะคะนี่อ้อยทำมาแล้วข้างหนึ่งนะ นี่เป็นแบบนี้จากคลิปที่แล้วที่เรามีการขีดในตัวกางเกงไปในตัวนะคะ นี่อ้อยทำมาแล้วหนึ่งข้างค่ะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งจะมาทำให้ดูนะคะ นี่เป็นแบบนี้ ตอนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนที่เราตัดออกมานะคะ ทีนี้จะมาดูนะ ว่าวิธีการทำเป็นแบบไหนนะคะนี่อย่างที่บอกว่าโครงกางเกงเดิมของมันเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาชิ้นที่มันเนี่ยที่มันเป็นแบบว่าชิ้นเล็กเนี่ยค่ะ ที่เราถูกตัดออกมาแล้วเนี่ย เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นชิ้นที่ เนี่ยที่มันจะมาเป็นชิ้นนี้แทนค่ะ เนี่ยเพราะชิ้นเนี้ยตรงเนี้ยที่เราขีดช็อกไว้เนี่ยมันจะมาอยู่เป็นเส้นนี้แทน เนี่ยมันจะมาอยู่แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จับมันค่ะ โดยที่เอาด้านที่มันเป็นแบบว่าด้านที่เป็นผ้าเนี่ยนะ ประกบกับตัวจริงค่ะ ประกบกับด้านโชว์เนี่ยเห็นนะ ด้านโชว์ด้านนี้ค่ะ เราก็จับมันค่ะ โดยที่เวลาเรากัดน่ะ เราก็กัดว่ามันมีมุมของมันเนี่ย มีมุมกระเป๋าของมันอะดู นี่ค่ะ มุมกระเป๋าแบบนี้นะ เนี่ยของเขาเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ติ๊กมันไว้นะคะ นี่ว่าจุดของเขาอยู่ตรงนี้ นี่หัวท้ายอ่ะคืออยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จับหัวท้ายของมันอะมาชนกับเนี่ย กับนี่ กับด้านกางเกงค่ะ ที่เรามีจุดหัวท้ายเหมือนกัน นี่อย่างนี้ กัดกันให้ตรงกันก่อน กัดให้ตรงกันก่อนนะ แล้วก็เย็บนะคะ แต่ก่อนนะอ้อยไม่เข้าใจงานนะ โอ้โหเลาะมันกระโปรงกระเป๋าเลาะออกมาเป็นชิ้นหมดเลยอะแล้วมาทำยากไง ยิ่งทำให้เราเสียเวลามาตอนหลังเราเลาะวิธีนี้ดีกว่า แล้วก็แค่มาเย็บตรงเส้นเนี่ยมันติดกันเฉยๆเองไงกับโครงกระเป๋าข้างล่างเราก็ไม่ต้องไปเย็บมันไงเนี่ย พวกนี้เราไม่ต้องไปเย็บมัน นี่ค่ะ อ้อยกัดแล้วนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่โดยที่ด้านโชว์มันจะอยู่อย่างนี้นะ ด้านโชว์นะ ด้านโชว์มันจะประกบกันอย่างนี้ นี่แล้วก็เย็บด้านที่เป็นด้านในค่ะ เย็บไปโดยที่เวลาเราย้ำเนี่ยย้ำอีตรงสุดมุมเนี่ยนะคะ อย่าเย็บเลยไปนะ อย่าเย็บเลยนะ เริ่มที่ตรงนี้ค่ะ ตรงจุดกากบาทที่อ้อยติ๊กปากกระเป๋าไว้อะ ว่ามันสุดแค่ตรงนี้อย่าเลยไปนะคะ ปักเข็มก่อนปักเข็มเสร็จปุ๊บเราก็ดึงเข็มออก แล้วก็ย้ำตรงนี้หน่อยนึง ย้ำเราก็ไปเลย ไปปุ๊บ มันก็จะได้มาเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะนี่หลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บพลิกตะเข็บค่ะโดยที่พลิกเนี่ยอย่าให้เกินตรงเส้นที่เราช็อกเหมือนกันยังไม่ต้องขีบนะนี่เราจะชอบย้ำอย่างนี้เย็บล้มตะเข็บค่ะล้มมาทางกระเป๋านะคะเขาเรียกว่าการล้มตะเข็บเนี่ย นี่เป็นอย่างนี้มาสุดอยู่ที่ตรงมุมเนี่ยที่เราเนี่ยไว้อะที่เราเย็บสุดไว้อะอย่าให้เกินนะเพราะเดี๋ยวเราขีบมันจะไม่สุดนะคะ เมื่อได้มาเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันก็ยังเปิดไม่ได้เพราะว่าความที่เรายังไม่ขีบหลังจากนั้นอ้อยจะมาขีบมันค่ะ ขีบมันตามเนี้ย ตามของมันเนี่ยที่เราเย็บแว้มไว้เนี่ยสุดเลยขีบให้สุดเลยค่ะสองฝั่งนะ นี่ฝั่งนี้ตัวกระเป๋านะคะกับตัวกางเกงเนี่ยขีบให้มันสุดเลย เพราะว่ามาขีบก่อนบางทีมันชอบตึงไงอ้อยชอบมาขีบทีหลังอย่างเงี้ยหลังจากนั้นพอเราขีบเสร็จปุ๊บมันก็จะพลิกด้านเนี้ยขึ้นมา นี่พลิกขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ นี่มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ค่ะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาแทน หลังจากนั้นเราก็เย็บด้านโชว์นะคะด้านตัวกระเป๋านะเย็บกดทับคิ้วหนึ่งตีนผีค่ะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปลงไปรีดเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นงานที่งานแก้ แล้วมันมีรอยของมันอยู่แล้ว เราก็เย็บได้เลย เวลาเราเย็บเนี่ยเรามาย้ำอีตรงสุดเหมือนกันนะ ยังไม่ต้องเลยเหมือนกันนะ นี่ค่ะเย็บตีนผีอย่างนี้นะคะ แล้วก็สุดอยู่แค่ตรงนี้ตรงจุดเนี้ยอ้อยก็จะย้ำอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะเดี๋ยวเวลาเสร็จกระเป๋าแล้วเราถึงมาย้ำจุดนี้อีกทีหนึ่งอันนี้ตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูโครงกระเป๋าของมันหลังจากที่เราเย็บออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็ยังเปิดได้อยู่เพราะเรายังไม่ได้ล็อกมันนะคะหลังจากนั้นเราก็วางทาบจุดเดิมของเขาเห็นนะจุดเดิมของเขาน่ะเราก็เอาปากกระเป๋าของมันเนี่ยมาวางทาบกันไป แบบนี้ นี่ค่ะนี่ก็จะได้สุดของเขาเราก็ดูว่าโครงมันเป็นยังไงเราก็มองดูไม่ให้ตึงไม่ให้รั้งนะคะ นี่ตรงนี้ให้มันพอดีก่อนจับจุดนี้ก่อน อ้าวตรงนี้แบบนี้ตรงนี้รู้สึกว่ามันตึงก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปบังคับมันนะปล่อยตรงเอวเดี๋ยวเราขีดแต่งเอาได้นะถ้ามันไม่พอดีเราขีดแต่งได้นะคะ อย่างข้างเมื่อกี้เนี้ยมันพอดีเห็นไหมเนี่ยตรงนี้พอดีแต่ข้างเนี้ยมันเยื้องหน่อยนึง นี่เราก็เดี๋ยวเรามาขีดแต่งเอาค่ะเนี่ยตรงนี้นะคะตรงนี้เราก็ปล่อยมันเพียงแต่ตรงเนี้ยเราต้องการให้มันเรียบๆเนี่ยข้างในเนี่ยให้มันเรียบๆค่ะ เนี่ยกัดเวลากัดเนี่ยเรากัดให้มันเรียบๆ อะไรที่เราขีบเนี่ยเราก็พลิกออกมาให้มันดีๆให้มันบางๆค่ะเนี่ยขีบมันจะเป็น2ชิ้นเนี่ยเราพลิกออกมาให้มันบางๆนะคะ นี่ หลังจากนั้นเราก็เย็บมันเย็บห่างๆค่ะ เย็บห่างๆนะคะเย็บกระเป๋าเนี่ยติดกันเนี่ยบนล่างเนี่ยตรงเนี้ยเย็บไป นี่เราเย็บมานะคะเราก็วกกลับมาตรงนี้ วกกลับมาเลยเพื่อให้กระเป๋าที่เราร้อยเนี่ยมันจะได้ติดกันนะคะเราก็ ลงมาที่ข้างล่างนี่เลยที่เราติ๊กไว้อะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะข้างในก็จะเป็นเนี่ยตรงนี้มันก็จะตรงของมันเส้นตรงนี้ค่ะตรงข้างเนี่ยนะคะ เนี่ยตรงเส้นช็อคของมันเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันก็จะไม่ถึงเห็นปะเพราะว่าอย่างที่บอกโครงกระเป๋าเดิมเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็ไปตามสภาพมันแหละเนาะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเราก็เอาเข็มหมุดออกนะคะก็คือเราก็จะได้กระเป๋าสองข้างเลยค่ะทีเนี้ยก็เหลือแต่เข้าข้างนะทีเนี้ยเหลือเข้าข้างนะคะ นี่เหลือเข้าข้างเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวอ้อยไปโค้งก่อนนะตรงเนี้ยที่มันติดอย่างเงี้ยเราก็ล้อมันออกค่ะนี่ล้อมันออกนี้นะคะ ล้อมันออกแล้วเราก็โค้งมันโค้งขาในเนี่ยโค้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยขาในเนี่ยเพราะว่าเรามาโค้งที่หลังมันตะเข็บน้อยมันจะโค้งยากค่ะแต่สำหรับข้างเนี่ยเราเย็บติดกันก่อนแล้วค่อยไปโค้งนะคะเดี๋ยวอ้อยจะเย็บเดี๋ยวติดตะเข็บข้างนะคะ นี่กัดตะเข็บข้างค่ะก็กัดสำหรับการกัดข้างนะคะก็กัดจากเอวก็กัดจากชายขึ้นมาค่ะเนี่ยเราก็จับเส้นชายของมันเนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยให้ตรงกันก่อนเราก็จับมันเส้นนี้มันอยู่ตรงนี้เราก็กัดมัน เป็นแบบนี้เราก็กัดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะไล่ขึ้นมานะคะ ไล่ขึ้นมาจนถึงเอวอะค่ะ จากนั้นนะพอเรากัดเสร็จแล้วแล้วเราก็เย็บเนี่ยจากล่างขึ้นไปบนอะแล้วหลังจากนั้นอะเราก็ไปโค้งค่ะไปโค้งแล้วเราก็มากดทับคิ้วนะคะ กดทับคิ้ว2ริมค่ะเพราะกางเกงพวกนี้เขาต้องการตะเข็บทนนะเดี๋ยวอ้อยมากดทับคิ้วนะคะ ค่ะหลังจากที่อ้อยไปเข้าตะเข็บข้างและกดทับคิ้วแล้วนะคะ การกดทับคิ้วก็แบบนี้นะ นี่ค่ะกดทับคิ้วนะคะก็คือการกด2ครั้งนั่นเองกดริมติดชิดตะเข็บแล้วก็มากดตีนหางตีนผีเขาเรียกว่ากดทับคิ้วตะเข็บคู่ค่ะเมื่อเรากดเสร็จแล้วก็อย่างที่บอก ค่ะแล้วด้านในอ่ะของอ้อยเนี่ยก็คือโค้งแบบนี้นะคะการที่เราจะพับคิ้วตะเข็บคู่ได้อ่ะคือเราทับมาทางด้านหลังไงเห็นไหม เนี่ยเราทับมาทางด้านหลังค่ะนี่เพราะฉะนั้นเวลาเราโค้งอ่ะเราต้องโค้งจากหน้าน่ะหันไปหลังนะคะคือด้านหน้าน่ะจะโชว์นี่เป็นแบบนี้ค่ะ โชว์แบบนี้นะคะเวลาเราทับคิ้วมันก็จะได้หันไปทางด้านหลังนะคะตะเข็บที่ว่าเราโค้งมันถึงจะสวยนะคะ เมื่อเราได้แล้วเราก็ไปรีดให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องมาขีดแบบนี้ขีดปลายขารีดเนี่ย รีดปลายขาอย่างนี้รีดปลายขาเสร็จปุ๊บให้มันเป็นรอยแบบนี้ค่ะตามรอยที่เราติ๊กไว้เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็วัดมัน1นิ้ววัดจากเนี่ยริมเข้าไป1นิ้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็ติ๊กตรงข้างในมาเนี่ยค่ะเพื่อไว้ให้เวลาเราเย็บน่ะมันจะได้ตก มันจะได้แบบว่าชายมันจะได้พอดีนะคะเดี๋ยวอ้อยมาขีดอีกข้างให้ดูนะคะเพราะว่าอีกข้างยังไม่ได้ทำนะก็วิธีการทำก็อย่างที่บอกกันแหละว่า เมื่อเราเข้าตะเข็บข้างแล้วเราก็ไปโค้งตามที่อ้อยบอกเมื่อกี้นี้หลังจากนั้นก็ไปพับคิ้วพับคิ้วปุ๊บก็ไปรีดค่ะก็ไปรีดหลังจากนั้นมันก็จะได้มาเป็นเส้นนี้ค่ะเส้นนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาขีดแบบนี้ วัดขึ้นมา1นิ้วค่ะพับเย็บ1นิ้วพอนะคะ วัดเข้ามา1นิ้วจากเนี่ยจากริมนะวัดเข้ามา วัดเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะเราก็ขีดตรงถึงกันเรารู้สึกว่าตรงนี้ผ้ามันเยอะไปเราตัดทิ้งให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วค่ะ ตัดชายทิ้งไปนะเพราะว่าการพับใหญ่ๆเนี่ยมันจะทำให้ตึงให้รั้งมาก มากกว่าค่ะเอาสักประมาณเหลือครึ่งนิ้วเนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็อย่างที่บอกว่าการที่เราจะทำให้ขาพอดีเราต้องติ๊กมันค่ะเนี่ยตรงช็อคตรงนี้มันตกตรงไหนตรงปลายเนี่ยก็ตกเท่ากันเนี่ยเราก็ขีดมาอย่างนี้ นี่นะคะเป็นแบบนี้ อะไรที่มันเป็นขาบานๆอ่ะเวลาเราขีดอ่ะมัน จะหุบเข้าค่ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะอ้าวเมื่อเราได้แล้วเราก็มาจับค่ะ จับนะคะ จับตรงปลายนี่ จับตรงปลายนี่นะคะ ปลายขาเนี่ยให้ตรงกันอ้อลืมบอกไปว่า เนี่ยปลายขาตรงเนี้ยคือเราไม่ต้องรีดเข้าไปนะคะอ้อยไม่ได้รีดนะเพราะว่าเวลาเราพับเย็บน่ะเราพับอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าค่ะมันดีกว่าการที่เรามาพับนะเพราะการที่เราพับอะแสดงว่ากางเกงตัวนั้นเราสอยอะถึงจะต้องพับค่ะพับเป็นรอยไว้นะคะแต่ถ้าเราจะเย็บน่ะเราไม่ต้องพับนะคะก็คือรีดเนี่ย ขีดช็อคไว้อย่างเงี้ยก็คือพอเลยแล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกเราก็มาเข้าขาในกันนะคะวิธีขั้นตอนเย็บขาในนะอ้อยจะเย็บจากล่างขึ้นบนนะคะเพราะว่ามันจะกำหนดได้ง่ายเพราะช่วงบนมันเป็นผ้าที่ช่วง เพราะว่าข้างบนมันเป็นช่วงที่ผ้าตกเฉลียงเพราะฉะนั้นเราดัดมันได้แต่ช่วงเนี้ยปลายขาเนี่ยมันเป็นผ้าตรงค่ะอ้อยก็จะกัดแค่เนี้ยค่ะกัดแค่ตรงข้างเนี้ย แค่เนี้ยพอหลังจากนี้เราก็ใช้ครึ่งนิ้วตามเกณฑ์ได้เลยค่ะตามเกณฑ์ที่เราขีดเนี่ยไปจนถึงดึงเนี่ยค่ะเดี๋ยวอ้อยทำให้ดูนะคะหลังจากที่อ้อยจะเย็บตรงนี้เดี๋ยวเย็บให้ดูนะแต่ว่าสิ่งที่อ้อยจะทำอีกต่อไปก็คือหลังจากนั้น อ้อยจะมาเย็บขอบติดกันเข้าไปค่ะขอบมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นที่บอกว่าเราตัดขอบเนี่ยเราก็เลาะมันให้เรียบร้อยเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็รู้ว่ารอยต่อของเราเอว33มันตกเส้นนี้เราก็ขีด2เส้นให้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะขีดแบบไว้แบบนี้เตรียมไว้แล้วตรงหูกางเกงอ่ะเราจะใส่เราก็ทำใส่มันให้เรียบร้อยก่อนค่ะก่อนที่เราจะมาเข้าขอบนะคะทำหูกางเกงเย็บติดอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการเข้าขาในนะคะ เข้าขาในว่าจะทำให้ดูข้างเดียวนะ หลังนั้นเราก็เริ่มต้นเย็บค่ะ ต้นเย็บนะคะก็คือเนี่ยเราเน้นตรงปลายเนี่ยให้มันตรงค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกที่เราติ๊กไว้อะ ที่เราติ๊กไว้เนี่ยนะเปิดได้ที่มันนี่ค่ะไอ้นี่หน่อย หลังจากนั้นเราก็จับครึ่งนิ้วเลยค่ะ จับครึ่งนิ้วไปนะ ถ้าเป็นกางเกงที่เป็นงานแก้อ้อยจะทำอย่างนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นงานตัดอ้อยจะไม่จับอย่างนี้นะเพราะมันมีเส้นกิ้งให้เราค่ะแต่อันนี้มันเป็นกางเกงแก้ค่ะเราขีดแบบเอาคร่าวๆอ่ะเราก็จับมันไปครึ่งนิ้วอ่ะกะครึ่งนิ้วอ่ะตามเส้นขีดของเราอะค่ะ นี่นะคะจับไป เรื่อยๆคือไม่ต้องฝืนนะคะหลังจากนั้นพอมาสักประมาณกลางขาเราเริ่มจับเป้าแล้วค่ะจับเป้าหน้าเป้าหลังเนี่ยที่ตะเข็บขาด้านในเนี่ยของเป้าเนี่ยจับให้ชนกันก่อนค่ะจับให้ได้ตะเข็บพอดีกันนะหลังจากนี้ตรงนี้มันจะเป็นช่วงที่ตกเฉลียงค่ะเพราะฉะนั้นเราตัดจับ2ชิ้นนะให้มันตรงกันไล่ตั้งแต่ตรงกลางขึ้นมาเลยขึ้นมาเรื่อยๆ คือเราอย่าเย็บมาเรื่อยๆจนมาเพิ่งมาจับตรงนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดผ้ามันเหลือน่ะตรงเนี้ยมันจะเหลือย่นไม่สวยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้นะดูนะก็คือจับค่ะเนี่ยมันจะพอดี เนี่ยจับเป้าหน้าเป้าหลังให้พอกันค่ะ นี่มันก็จะได้ตามเส้นที่เราต้องการแล้วค่ะนี่เป้ามันก็จะได้ตามเส้นที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราควรย้ำตรงนี้สักประมาณ 6-7 นิ้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ช่วงที่เป็นขาในเราเวลาเรานั่งหรืออะไรอ่ะมันจะชอบแบบว่าแตกง่ายเพราะฉะนั้นเราย้ำให้เขา2รอบค่ะเย็บย้อนลงมาค่ะ เย็บย้อนลงมานะคะสักประมาณ 6-7 นิ้วค่ะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวอีกข้างอ้อยทำเองนะนี่ทำให้ดูข้างนึงค่ะหลังจากนั้นเราจะมาดูวิธีการเข้าขอบนะคะเรากลับมันออกมาก่อนมันจะได้มองดูแบบว่าเห็นข้างนอกนะคะ เรากลับมันออกมาก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็ จับค่ะจับขอบเนี่ย จับฉะเนี่ยขอบมันให้ตรงกันเนี่ยด้านโชว์กับด้านโชว์ให้ประกบกันอย่างนี้แล้วเราก็เย็บ เนี่ยที่เราติ๊กไว้เนี่ยให้มันตรงกัน โดยที่ตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจมันนะไม่ต้องเย็บติดเข้าไปนะคะเพราะว่าพวกนี้มันหนาถ้าเราเย็บไปด้วยถ้าเขาทำแบบอย่างนี้ไว้อะเราล้อมันเนี่ยคืออย่างเงี้ยคือเขาทำมาไม่ดีเห็นปะมันเป็นแบบมันไม่มีอะไรรองรับเลยเนี่ย ก็คือเราไม่เอานะเราไม่เย็บติดนะเราเอาผ้าเย็บติดอย่างเดียวนะคะเราก็เย็บไปตามเส้นที่เรานี่กำหนดไว้ว่าเอวเท่านี้นะคะ มันก็จะได้มาเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะและไอ้ตรงนี้มันก็จะห้อยต่องแต่งต่องแต่งแล้วก็จับยัดแล้วก็แบมันนะคะแล้วก็เอาตรงนี้เกยมันเข้ามา นี่ตะเข็บนี่เกยมันเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยนะคะจับมันให้เนี่ยไปอ่ะ มันจะไอ้นี่หน่อย มันไม่ดีอ่ะขอบเห็นปะ มันไม่ดีอ่ะเดี๋ยว เราจะทำยังไงดีเดี๋ยว อ้อยว่าเราจับแบบมันดีๆแล้วก็เนามันไว้ก็ได้นะถ้าใครไม่เนี่ยค่ะเดี๋ยวอ้อยจะนี่เอาดูทำไงดี ให้มันอย่างนี้นะจับมันไว้อย่างเงี้ยค่ะ นี่กัดไว้อย่างงี้ก็ได้ค่ะหลังจากนั้นเราก็วนขอบค่ะวนขอบนะคะ ลองวนดูดิรู้สึกว่าการติดซิปอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบมองดูแคบเราก็เลื่อนมาลงไปเปิดซิปมันอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็จับมันค่ะ จับยัดเข้าไปตามเส้นเดิมเส้นเอวเดิมนะคะ โดยที่จับตรงกลางนี้ให้ตรงกับตรงเส้นตรงกลางนี้ก่อนนะคะแล้วจับมา ตรงนี้แล้วก็ปล่อยมัน ลองดูว่ามันจะตรงไหม เนี่ยมันจะทำยากเหมือนกันแหละขอบเนี่ยเป็นแบบนี้ยิ่งขอบตัวนี้เขาเป็นแบบนิ่มๆมาเนี่ย โอ้ยตรงนี้มันเปิดไม่ได้นะมันต้องพับเข้าไปค่ะ หลังจากที่เย็บขาในอ้อยก็ไปรีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขาในรีดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้แล้วอ้อยข้างนี้อ้อยก็เย็บมาแล้วค่ะ เย็บมาแล้วนะปลายขาเนี่ยค่ะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งจะมาเย็บให้ดูนะคะขั้นตอนการเย็บปลายขานะเข้าอะไรก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะก็มันมีช่องโหว่ของเนี่ยเราก็เย็บปิดมันไปแล้วก็กดทับคิ้วตามเส้นเดิมนะคะ ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนการทำปลายขานะคะ หลังจากที่ ก่อนที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ก่อนเหมือนตามรอยที่เรารีดไว้นะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะเราก็พับมันเข้าไปค่ะตามรอยเดิมเนี่ยนะคะที่เราเนี่ยเรารีดที่เรารีดพับปลายขาไว้อะ หลังจากนั้นเราก็พับตามเส้นชอล์กของเราเนี่ยค่ะจับเนี่ย จับพับตามเส้นชอล์กเนี่ยค่ะเนี่ยแบบจับแบบ ไม่ต้องไปฝืนไปอะไรมันอะเอาตะเข็บเนี่ยข้างให้มันตรงกันก่อนนะคะ เนี่ยแล้วเราก็กัดเข็มหมุดเป็นช่วงๆค่ะ จับสองล็อกสองฝั่งนี้ก่อน สองฝั่งเนี่ยถ้าตะเข็บมันตรงกันก่อนนะคะ คือถ้าเราทำปลายขาไว้ดีแล้วยังไงมันก็พอดีค่ะมันจะเย็บได้พอดีมันไม่ตึงไม่รั้งนะคะคือไม่เหลือ แล้วก็ไม่ขาด นี่ค่ะก่อนที่เราจะเย็บไปค่ะเราจับล็อกเนี่ยสองฝั่งเนี่ยให้ตรงกันก่อนนะคะตรงตะเข็บเนี่ยหลังจากนั้นเราก็พับไปตามเส้นกิ้งเนี่ยค่ะแบบ พอเราจับล็อกไว้สองฝั่งแล้วมันจะพับง่ายแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับมันโยงถึงกันได้ไง เราก็จับพับไปเงี้ยมันก็จะม้วนเข้าไปง่ายๆค่ะ แต่ถ้าเราเริ่มจุดใดจุดหนึ่งแล้วพับไปเรื่อยๆอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะบิดได้ง่ายค่ะคือถ้าเราล็อกไว้อย่างเงี้ยอย่างที่บอกอ่ะเราก็จับมันเนี่ยตรงนี้มันก็จะไปได้ง่ายมันก็จะม้วนของมันไปเองโดยอัตโนมัติ นี่ค่ะนี่ได้ไป ก็กัดเข็มหมุดเป็นช่วงๆห่าง 2-3 นิ้วเนี่ย ก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะพอดีแล้วทีนี้เราก็จะเริ่มเย็บกันนะคะเวลาเราเย็บเราเริ่มที่เป้าด้านในนะคะเพราะว่าเราต้องการให้ตะเข็บมันซ่อนอยู่ที่ขาด้านใน ขาในนั่นเองนะคะ ดูเลยเริ่มต้นนะคะ เราก็เย็บจากขาด้านในนะคะ แล้วก็ถอดเข็มหมุดออกก่อนแล้วก็จับมันแล้วก็เริ่มปักเข็มที่ตะเข็บนี่เลย แล้วก็มา เวลาเย็บก็เย็บชิดริมที่เราพับไว้ค่ะ ระวังอย่าให้ มันหลุดไป มันก็จะไปของมันค่ะ เราค่อยๆถอดเข็มหมุดไป พอถึงตรงรอยต่อนี่ตรงรอยพับที่ว่าเป็นตะเข็บข้างเราก็ ค่อยๆเพราะว่ามันชอบ บางทีมันผ้าหนาไง มันจะชอบ บางทีจักเจิกมันชอบกระโดดเงี้ยเราต้องค่อยระวัง นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ มันก็จะมาวนตรงจุดเดิมนะคะเราก็เกยตะเข็บเดิมมาที่ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วกว่าๆนะคะนี่อย่าไปหยุดกึกอยู่นะเดี๋ยวมันตะเข็บมันหลุดง่ายค่ะหลังจากนั้นเราก็จับเนี่ยเสร็จได้อะไรเราก็ตัดมันออก นี่มันก็จะได้เป๊ะเลยเห็นปะ นี่ก็จะได้เป็นแบบไม่บิดไม่เบี้ยวเพราะว่าอย่างที่บอกอะถ้าเราเวลาเรารีดเราติ๊กปลายขามันไว้ดีๆอะมันก็จะพอดี แบบนี้ค่ะ นี่ ไม่นี่นะคะ คลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วอ้อยเดี๋ยวจะไปอ้อยจะรีดอะไรอะเส้นกลางขาเนี่ยรีดอัดกลีบให้เขานะคะเพราะคนนี้อย่างที่บอกอะที่อ้อยเคยลงคลิปไปอะเขาชอบรีดกลางขารีบอัดกลีบนะคะอ้อยมีสอนนะ EP 236นะคะส่วนขั้นตอนการขีดกางเกงตัวนี้อยู่ที่ EP 237ค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูแบบต่อเนื่องนะคะถ้าใครอยากขีดกางเกงเปลี่ยนทรงอะจากมีจีบตอนแรกอะอ้อยก็ขีดจนขีดทิ้งไปแล้วขีดใหม่เลยจนได้มาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะก็ฝากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ